ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีมีดทรง อีเหน็บนะครับ หรือหลายท่านเรียกกันว่ามีดเหน็บตีจากเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมัน ยึดด้ามด้วยอีพ็อกซี่ ตอกหมุดสแตนเลสกันหลุดที่ตัวด้ามให้เรียบร้อยนะครับ ด้ามจะเป็นตัวด้ามไม้ประดู่นะครับ ด้ามไม้ประดู่มีลักษณะคือเหนียวด้วยนะครับ กับของเนื้อไม้ อันนี้เป็นการทดสอบฟันนะครับ ตอนนี้มีมีดเหน็บเหลือส่งอยู่นะครับ เล่มละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง มีรับประกันใบบิ่นแตกหักบิดงอ จากการใช้งานให้เรียบร้อยครับ เปิดคมพร้อมใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้จะส่งผ่าน อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะครับ เป็นการส่งด่วนสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทาง ตัวมีดเหน็บผิวไฟตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมัน ตัวลักษณะใบนะครับ ใบยาว สิบสาม นิ้ว ด้ามยาว หก นิ้ว สันหนา ห้า มิล สนใจยังไงติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ ขอบพระคุณครับ